หญิงสาวกลับไม่นอนแต่โดยดี ตวัดผ้าห่มมาคลุมโปง แต่ความง่วงไม่มีเลยสักนิด จึงทำได้แค่นอนนับแกะเล่นอยู่อย่างนั้น ตั้งแต่เกิดมา เธอไม่เคยนอนร่วมห้องกับผู้ชายมาก่อน แม้แต่พ่อก็เถอะ เธอนอนเงียบๆ นอกจากเสียงหัวใจของตัวเองที่เต้นโครมครามแล้ว ก็มีเพียงเสียงหายใจสม่ำเสมอของธนากร กลิ่นสบู่จากตัวเขา และอะไรอีกหลายหลายอย่าง ที่ทำให้เธอรู้สึกไม่ชินจนนอนไม่หลับ เธอพลิกตัวมาทางที่เขานอนอยู่ ก็เห็นเขานอนนิ่ง หลับไปแล้วอย่างน่าอิจฉา ยิ่งดึกอากาศก็ยิ่งหนาว เธอคุเข่าขึ้นมากอด ใจอยากได้ผ้าห่มเพิ่มอีกสักผืน แต่ก็ทำได้แค่นอนขยับตัวให้น้อยที่สุด เพื่อให้ร่างกายอุ่นขึ้น พอเริ่มอุ่น เธอก็เริ่มเคลิ้มหลับ แต่ยังไม่ทันจะหลับก็รู้สึกว่าที่นอนไหวยวบ แล้วท่อนแขนของเขาก็พาดลงมาบนตัวเธอ แล้วกอดรัดเอาไว้แน่น พิณพิศตกใจ แต่พอหันมาก็เห็นว่าคนทำหลับสนิท อยากจะผลักเขาออก แต่อ้อมกอดนั่นกลับทำให้เธออุ่นขึ้นมาก มากพอจะทำให้ลังเล แต่สุดท้าย เธอก็ยกมือมาผลักตัวเขาออกห่าง แต่เขากลับกอดเธอแน่นขึ้น แล้วกดศีรษะเธอให้ซบมาบนหัวไหล่ พอเธอออกแรงเพิ่ม เขาก็ทำเสียงงึมงำ คนจะหลับจะนอนอย่ากวน เธอผลักเขาอีกหลายๆ ครั้ง พอเขาไม่ขยับ เธอก็คร้านจะออกแรง สุดท้ายจึงยอมซบไปบนอกเขา และอ้อมกอดอุ่นๆนั่นก็ทำให้เธอหลับสนิทในที่สุด
ธนากรตื่นด้วยความรู้สึกสดชื่น เพราะได้หลับเต็มอิ่มทั้งคืน รอยยิ้มของเขาคลี่บางๆ เมื่อมีร่างเล็กของคู่หมั้นสาว ซุกตัวอยู่ในอ้อมกอด ดูเธอจะไม่รู้ตัวเลยว่า ตอนนี้เป็นฝ่ายกอดเอวเขาเอาไว้ ปลายจมูกคลอเคลียอยู่แถวหน้าอก ลมหายใจร้อนๆ เป่ารด เรียกขนทุกเส้นในกายให้ลุกครืบแทบจะพร้อมกัน อารมณ์ร้อนๆ เริ่มก่อตัวกับผู้หญิงที่เขาเคยปรามาสเอาไว้ว่า ต่อให้นอนแก้ผ้ารอบบนเตียง ก็คงไม่ทำให้เขารู้สึกอะไร จมูกของพิณพิศเคลื่อนขยับไปมาเหมือนจงใจแกล้งให้เขาคลั่งเล่น เขายกมือที่วางเอาไว้ข้างตัวขึ้นมา หน้าอกอิ่มซ่อนรูปที่ดันเสื้อที่สวมอยู่ขึ้นมา ทำให้มือนั่นค่อยๆ เคลื่อนไปใกล้ อยากจะบีบเย้าเล่นแต่ต้องห้ามใจเอาไว้ เขาชักมือกลับแล้วดึงมือเธอออกจากตัวก่อนรีบคลิกตัวออกห่าง แล้วลุกมายืนสงบสติอารมณ์ข้างเตียง เขาพรูลมหายใจออกมายาวๆ ดูเหมือนคนขี้เซาจะเกิดอาการขัดใจที่ความอุ่นที่เธอครอบครองมันมาทั้งคืนหลุดหาย เขาเห็นเธอม้วนตัวขดในผ้าห่มเหมือนเด็กก็อดหัวเราะออกมาไม่ได้ สายตาที่มองเขาเต็มไปด้วยความเอ็นดู เขาหันหลังให้ภาพน่ามองนั้นแล้วรีบไปอาบน้ำ พอออกมาหญิงสาวก็ตื่นแล้วเรียบร้อย เขาคิดว่าเธออาจจะอาละวาดเรื่องที่เขากอดเธอทั้งคืน แต่เธอกลับเลือกเสื้อผ้าในตู้เฉยอยู่ หลับสบายไหมคุณ ก็โอเค พิณพิศยังคงหันหลังเลือกเสื้อผ้า พอเลือกได้แล้วก็ผลุบหายเข้าห้องน้ำไป หน้าเธอแดงก่ำต้องฝืนทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ต่อหน้าธนากรทั้งที่อายแสนอาย เพราะตื่นขึ้นมาแล้วจำได้ว่าเมื่อคืน เธอนอนอยู่ในอ้อมกอดเขา เพราะความหนาวแท้ๆเลย เธอถึงได้ทำอะไรบ้าๆแบบนั้น ป่านนี้คนหลงตัวเองอย่างเขาก็คงเข้าข้างตัวเองไปไกล พิณพิศปัดความคิดวุ่นวายออกไปเพื่ออาบน้ำเพราะใกล้ได้เวลาไปดูที่ดินกับธนากรแล้ว ที่ดินผืนนั้นติดถนนใหญ่และภูเขา เจ้าของต้องการขายแต่โก่งราคาหนักเสียจนเธอกับเขาต้องมาเจรจาซื้อขายด้วยตัวเอง เพราะส่งคนมาเจรจาหลายรอบแล้ว แต่เจ้าของยืนยันจะขายราคานั้น หญิงสาวแต่งกายด้วยชุดทะมัดทะแมงออกมาจากห้องน้ำ ธนากรรอจนแทบจะหลับ อดค่อนขอดไม่ได้เพราะเห็นใบหน้าที่แต่งเปรี้ยวเฉี่ยวออกมาจากห้องน้ำของเธอ ผมก็นึกว่าคุณตกชักโครกไปแล้ว ยังไม่ถึงเวลา ฉันรักษาเวลาได้ดีเสมอ พิณพิศเก็บกระเป๋าเครื่องสำอางใส่ในกระเป๋า แล้วเร่งเขา เร็วสิคะ เฮ้อผู้หญิง ชายหนุ่มส่ายหน้าแล้วเดินนำออกไปก่อน เมื่อลงมาที่ชั้นล่าง เธอกับเขารับอาหารเช้าที่ห้องอาหารเลย หลังกินเสร็จ พนักงานเอากุญแจรถที่เขาติดต่อขอเช่าเอาไว้มาให้ พิณพิศตามเขาขึ้นมาบนรถแล้วถาม แน่ใจนะคุณว่าจำทางได้ เธอถามเมื่อเห็นธนากรดูโทรศัพท์เพื่อเช็คเส้นทาง ตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่เคยหลงทางเลย มากับผมไม่มีอะไรต้องกลัว ชายหนุ่มยักคิ้วให้ พิณพิศบิดปากขึ้นอย่างหมั่นไส้ ถ้าหลงขึ้นมา เธอจะใส่เขาไม่นับคำเลย รถเคลื่อนออกจากโรงแรม หญิงสาวมองไปตลอดสองข้างทาง วิวเขียวขจีเติมไปด้วยต้นไม้ร่มรื่น และยิ่งออกนอกเมือง ทิวทัศน์ก็ยิ่งน่ามองทั้งภูเขาและดอกไม้ตามสองฝั่งถนนสวยเสียจนเธอต้องยกโทรศัพท์มาถ่ายเก็บไว้ จะแวะลงไปถ่ายรูปไหมคุณ เขาถามเมื่อเห็นเธอทำหน้าขัดใจที่เขาขับรถเร็วจนเธอเก็บรูปสวยๆเอาไว้ไม่ทัน พอได้ยินอย่างนั้น เธอก็รีบหันขวับ พูดจริงหรอคะ ก็จริงสิ คุณชอบเราก็แค่จอดแวะถ่ายรูปไม่เห็นจะเป็นไร แต่เรานะเจ้าของที่ไว้ตอน4 โมงเช้านี่คะ ก็บอกไปว่าเราหลงทาง แค่นี้ก็จบ ธนากรบอกอย่างไม่เดือดร้อนทำให้หญิงสาวหน้ายุ่ง นี่หรือวิธีการแก้ปัญหาของผู้บริหารอย่างคุณ แย่จริง ๆ เลย คุณนี่หาเรื่องด่าผมได้ตลอดเวลานะ ผมก็แค่อยากเอาใจคุณไม่ได้หรือไง คิดว่าจะทำให้ฉันมองคุณดีขึ้นหรือไง ฉันจะบอกให้นะว่าแย่ลงกว่าเดิม พิณพิศกอดอกไม่พูดอะไรกับเขาอีก แต่เขายังบ่นนั่นนี่ไปเรื่อยเปื่อย
คุณเป็นผู้หญิงที่เอาใจยากที่สุด เอาใจก็ว่า ไม่เอาใจก็ว่า ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมคุณกับแฟนเก่าถึงได้เลิกกัน พิณพิศหันขวับมามองคนพูดแทบจะทันที สีหน้าเธอดูโกรธจัดที่โดนแหย่เรื่องปมในอดีต ชายหนุ่มหันมาเจอสายตาพิฆาตนั่นเข้าพอดี โกรธอะไรกันคุณ ป่านนี้แฟนเก่าคุณคงมีลูกไปหลายขโยกแล้วล่ะ อย่าไปคิดอะไรเลยนะ อย่าให้ฉันขุดเรื่องแฟนเก่าคุณมาบ้างก็แล้วกัน บังเอิญว่าผมไม่มีอดีตรักด้วยสิหรือถึงมีผมก็คงจะไม่เคยอกหักหรอก เพราะฉะนั้นคุณสบายใจได้เลยว่า หัวใจผมมันบริสุทธิ์ผุดผ่องน่าเป็นเจ้าของ ใจบริสุทธิ์แต่กายไม่บริสุทธิ์ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจหรอกค่ะ ถ้าคุณอยากได้สามีที่บริสุทธิ์ทั้งตัวทั้งใจ ไม่เคยมีประสบการณ์อะไรอะไรมาก่อน คุณคงต้องไปหาเด็กหนุ่มอายุสัก10 ขวบมาเป็นแฟนแล้วล่ะ ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ แต่ก็อย่าให้คบไม่เลือกอยากคุณก็พอ พิณพิศต่อว่าแบบเจ็บๆสะใจที่เห็นชายหนุ่มชะงักไปแล้วพ่นลมหายใจยาวๆ ไม่ดีหรือไงคุณ แต่งงานเสร็จก็เป็นงานเลย คุณไม่ต้องเสียเวลาสอน ผมรับรองเลยนะว่า บทรักของผมมันนุ่มนวลชวนให้คุณฝันถึงแน่ๆ ทุเรศ พิณพิศหน้าแดงก่ำ อดไม่ได้ที่จะนึกภาพธนากร เปลือยท่อนบน ท่อนล่างมีผ้าเช็ดตัวผืนเดียวแล้วยืนโพสท่าด้วยท่วงท่าสุดเซ็กซี่ มีเธอนอนกระดิกนิ้วเรียกด้วยท่าทางหื่นกระหาย เธอรีบสะบัดหน้าแรงๆ ไล่ความคิดนั้นไป คิดละมกกับผมอยู่หรือเปล่า เปล่า หญิงสาวส่ายหน้าดิก ปฏิเสธลิ้นแทบจะพันกัน สักนิดก็ไม่มี ธนากรหัวเราะขบขัน สนุกที่ได้แหย่ให้เธอหน้าแดง เสน่ห์ของผู้หญิงเขาคิดว่ามันอยู่ตรงเวลาอายนี่แหละ นานๆทีจะได้เห็นผู้หญิงที่เอาแต่ตวาดใส่เขาเขินก็ยิ่งทำให้น่ามอง วันนี้รถเยอะจริง ธนากรหันกลับมาสนใจกับทางตรงหน้า เขาขับต่ออีกราวๆ 20 นาที โชคดีที่เจอป้ายขายที่ดินที่ปักเอาไว้พร้อมลูกศรชี้ และเบอร์โทรศัพท์คนขาย จึงเลี้ยวเข้าไป พิณพิศโล่งใจที่เขาไม่หลงทางอย่างที่เธอประมาทเอาไว้ เมื่อไปถึงบ้านของคนขาย ซึ่งเป็นบ้านไม้สองชั้นแบบไทยโบราณ ดูใหญ่โตกว้างขวางจึงไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมถึงได้ตั้งราคาขายสูงชนิด ไม่กลัวว่าจะไม่มีคนซื้อ คุณเป็นแขกที่มาจากกรุงเทพใช่ไหมคะ มีหญิงชาวบ้านคนหนึ่งเดินเข้ามาถาม พอพิณพิศพยักหน้าจึงเชื้อเชิญขึ้นบ้าน ลุงนบแกรออยู่ค่ะ เธอกับธนากรเดินตามไป พิณพิศมองความร่มรื่นของบ้านด้วยความพอใจ เริ่มคิดถึงยายจนแทบจะอดใจไม่ไหวอยู่แล้ว บ้านของท่านแม้จะหลังไม่ใหญ่ แต่แวดล้อมด้วยไม้ดอกสารพัดชนิด นอกจากส่งขายตลาดสดและร้านจัดดอกไม้แล้ว บางครั้งยังมีนักท่องเที่ยวมาขอชม ซึ่งท่านก็ดีใจไม่คิดค่าเข้าแต่อย่างใด ขอเพียงไม่เด็ดดอกไม้ไป หรือทำให้พื้นที่เสียหายเท่านั้น เมื่อขึ้นไปถึงบนบ้าน เจ้าของจัดเสื่อเอาไว้ที่นอกชานที่มีกันสาดยื่นออกมาบังแสงแดด หญิงชาวบ้านคนนั้นหายไปครู่เดียวก็มาพร้อมน้ำดื่มในแก้ว รอก่อนนะคะ ลุงนบแกแต่งตัวอยู่ เดี๋ยวฉันจะเอาส้มโอจากสวนมาให้ลองชิมนะคะ คนพูดบอกเสร็จก็ลุกออกไป พิณพิศยกแก้วน้ำขึ้นจิบ แล้วหันมาหาเขา ท่าทางเขามีเงินนะคุณ เห็นทีว่าจะใช้บทขู่ว่าจะไม่ซื้อไม่ได้แหละ ไม่หรอก ถ้าเขามีเงินเยอะเขาก็คงไม่คิดจะขายที่แปลงนั้นให้เรา เก็บเอาไว้ให้ลูกหลานไม่ดีกว่าหรอ ลูกน้องของผมบอกว่าแกดูมันหน้าเลือดไม่เบาเลยนะ ธนากรบอกไม่ทันจบ เจ้าของที่ก็เดินหัวเราะร่าๆออกมาจากห้องพร้อมกับส่งเสียงทักทาย รอนานไหมคุณ ขอโทษทีทีพอดีเข้าสวนไปดูเขาเก็บส้มโอ เหงื่อมันเหม็นไปหมด ไม่เป็นไรครับ ผมว่าเรามาคุยกันเรื่องราคาของที่ดินกันเลยดีกว่านะครับ ผมว่าราคาที่คุณเรียกมามันสูงมาก มากกว่าราคาขายที่ดินแถวนี้ ผมว่าผมได้บอกลูกน้องคุณไปแล้วนะ ว่าผมไม่ลดราคา ผมไม่เดือดร้อนอะไร ที่อยากขายก็เพราะขี้เกียจจะดูแล ผมเองตัวคนเดียว ลูกหลานก็ไม่มี ไม่รู้จะเก็บเอาไว้ให้ใคร ผมพอใจขายราคานี้ จะซื้อก็ซื้อ ไม่ซื้อก็แล้วแต่นะ พิณพิศสบตากับธนากร การเจรจาครั้งนี้ดูท่าจะไม่เป็นผล ขนาดมาด้วยตัวเองแต่คนนี้จะลดให้สักนิดก็ไม่มี เราจะขอลดลงอีกสัก 20% จะได้ไหมคะ ไม่ ผมยืนยันว่าผมไม่ลด ตามใจคุณนะ มีคนอยากได้ที่ดินของผมเยอะแยะ คุณไม่ซื้อ คนอื่นเขาก็ซื้อ เจ้าของที่ไหวไหลทำหน้าไม่ยีระจนพิณพิศเริ่มรู้สึกหมั่นไส้
ราคาที่เรารับได้คือลดลง 20% ค่ะ ถ้าไม่ได้ราคานี้ เราก็คงจะไม่ซื้อ พิณพิศบอกอย่างไม่ยี่หระบ้าง ธนากรหันมามองหน้าเธอก็เห็นเธอวางหน้าเฉยอยู่ รอยยิ้มเขากระตุกขึ้นเบาๆที่เธอกับเขาใจตรงกัน เขาเองก็ตั้งใจว่าจะใช้มุกนี้อยู่เหมือนกัน เป็นวิธีที่ค่อนข้างเสี่ยง หากว่ามีคนอยากจะซื้อที่ของตาคนนี้หลายคนจริงอย่างที่อวดเอาไว้ เพราะที่ดินผืนนั้นมันสวยมากจริงๆ คุณแน่ใจแล้วใช่ไหมที่พูด ค่ะ ที่ดินของคุณลุงสวยมากก็จริงนะคะ แต่ราคาสูงขนาดนี้เราก็สู้ไม่ไหว ตอนนี้เราเองก็ยังตกลงกับหุ้นส่วนไม่ลงตัว งานก่อสร้างก็ยังไม่เร่งรีบ ยังมีเวลาหาที่แปลงใหม่ค่ะ นั่นสินะคุณ ผมว่าเรารีบลาคุณนบดีกว่า เราจะได้ขับรถวนดู เผื่อจะเจอแปลงสวยๆประกาศขายบ้าง ธนากรบอกพลางลอบสังเกตอาการเจ้าของที่ไปด้วย เขาเริ่มเห็นว่าใบหน้าคล้ำๆนั่นจางสีลงไป เกิดอาการอึกอัก ไหล่ที่ยืดขึ้นเริ่มคูลงมาจึงใส่เข้าไปอีก ผมว่าเข้าไปในหมู่บ้านแล้วหานายหน้ามาช่วยดูให้ พวกเขาน่าจะคิดไม่แพงนะ จริงด้วยสิคะ ฉันลืมคิดข้อนี้ไปเลย พิณพิศบอกแล้วส่งยิ้มหวานหยดย้อยมาให้เจ้าของที่ พร้อมกับยกมือไหว้ลา เราต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ หญิงสาวหยัดกายลุกขึ้น ธนากรเองก็ลุกตาม เจ้าของที่ขยับปากเหมือนจะพูดอะไรออกมา แต่ก็ยั้งเอาไว้ แต่เพียงแค่นี้เขาก็รู้แล้วว่ามาถูกทาง ไปนะครับ เสียดายจริงยังไม่ได้ลองกินส้มโอเลย ธนากรค้อมสีขาให้ แล้วแตะแขนพิณพิศให้เดินลงบันไดไป แต่ยังไม่ทันถึงขั้นสุดท้าย เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ผมจะลองไปคิดดู พิณพิศหันมาสบตากับธนากร แล้วหันกลับมาส่งยิ้มให้ ไม่ได้เดินขึ้นบันไดไปเพื่อจะเจรจาต่อ
แล้วโทรติดต่อกลับมานะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ของลูกน้องฉันที่เคยให้ไว้ หญิงสาวพยักหน้าให้ธนากรแล้วเดินตัวตรงออกไป พอขึ้นมาบนรถด้วยกันได้และออกรถมาพ้นเขตบ้านหลังนั้น เขาก็เหยียบเบรกสุนหัวของพิณพิศแทบขมำแต่คราวนี้เธอไม่รู้สึกโกรธเขาเลยสักนิด ทั้งคู่ก็หัวเราะให้กันดังๆ คุณเห็นหน้าตานั่นไหม ธนากรเช็ดน้ำตาที่มันไหลออกมาด้วยความขบขัน พิณพิศเองก็เช่นเดียวกัน เห็นสิ ตอนแรกฉันโกรธแทบตายว่าตานั่นจะเป็นต่อเราจริงๆ แต่คุณก็หัวไวเหมือนกันนะ รับลูกฉันได้ถูกจุด เป็นครั้งแรกที่พิณพิศเอ่ยชมเขาให้ได้ยิน ผมเองก็คิดว่าจะใช้แผนนี้อยู่เหมือนกัน แต่บังเอิญคุณพูดขึ้นมาก่อน <laughs> หญิงสาวย่นจมูก กลัวฉันเอาหน้าคนเดียวหรือไง มองคู่หมั้นตัวเองในแง่ร้ายตลอดเวลาอยู่ได้ ผมจะกลัวคุณเอาหน้าคนเดียวไปทำไม ในเมื่อผลงานผมมีมากกว่าคุณ ถ้าจะวิ่งตามผมให้ทัน คุณคงต้องเหนื่อยกว่านี้อีกเยอะ ธนากรยื่นมือมาจับแก้มเธอทั้งสองข้างแล้วบิดซ้ายขวา อย่ามาทำแบบนี้นะ ฉันไม่ชอบ แต่ผมชอบนะ แก้มคุณมันนิ่มหน้ามันเขี้ยว แล้วยิ่งปาก ประโยคสุดท้ายไม่ทันหลุดออกไป ทิชชู่ที่เธอเพิ่งดึงออกมาจากกระเป๋าก็ยัดเข้าไปในปากเขาทั้งก้อน หยุดพูด ฉันไม่ชอบฟังเสียงคุณ ไม่เจริญหู ธนากรพ่นทิชชู่ออกจากปาก ตั้งแต่เกิดมาจนโตป่านนี้ เขาไม่เคยเจอใครฤทธิ์มากเท่าพิณพิศ ตอนนี้ชีวิตเขามันเหี่ยวเฉา เพื่อนฝูงมีก็เหมือนไม่มี ลองเล่นบทนายพรานล่าแม่กวางสาวตัวร้ายดูเป็นอะไรไป วันนั้นจำได้ว่าเธอจูบเขา ร่างกายเธอตอบสนองมากแค่ไหน วันนั้นเขารีบร้อนตะกุกตะกรามไปหน่อย คราวหน้าจะไม่ให้พลาดเลย
พิณพิศมาเก็บของที่ห้องเพื่อจะไปพักบ้านยายของเธอ ธนากรอาสาไปส่ง แต่เธอเห็นเขาขนกระเป๋าของตนเองออกมาด้วย จึงอดถามไม่ได้ คุณจะกลับวันนี้หรือคะ เปล่า ผมจะไปกับคุณ ผมเองก็คิดถึงคุณยายของคุณจะแย่ เจอกันแค่ครั้งเดียวเมื่อตอนงานหมั้นของเรา ผมอยากไปกราบฝากเนื้อฝากตัวกับท่านสักหน่อย แต่ว่า เร็วสิคุณ ยิ่งไปช้า ก็ยิ่งจะไล่เจอท่านช้านะ ผมว่าจะชวนคุณแวะซื้ออาหารทะเลเข้าไปฉลองล่วงหน้า ที่เราเจรจาซื้อขายที่ได้สำเร็จ ธนากรไม่รอว่าเธอจะยอมหรือปฏิเสธ ก็ขนกระเป๋าเข้าไปในท้ายรถ เขาจะใช้เวลาให้คุ้มค่า เขาซื้อใจพ่อและแม่เธอได้แล้ว รายต่อไปก็ยายของเธอ และท้ายสุดก็คงจะเป็นเธอเองที่ต้องยอมสยบ กลายเป็นลูกไก่อยู่ในกำมือของเขา นี่คุณคิดจะถามความสมัครใจฉันไหม พิณพิศไม่ยอมขึ้นรถ แม้ว่าเขาจะเปิดประตูเอาไว้รอท่า พร้อมยังโค้งลงต่ำ จนศีรษะแทบจดสะดือ เราตกลงจะเรียนรู้กันแล้วไม่ใช่หรือ คุณอยู่ที่ไหน ผมก็ต้องอยู่ที่นั่น หรือคุณกลัวว่าผมจะรู้ว่าคุณแอบนัดแฟนเก่าเอาไว้ ชายหนุ่มหรี่ตามองเธออย่างจับผิด ทำให้พิณพิศโกรธจนหน้าแดง ฉันไม่เคยคิดจะทำอะไรแบบนั้นหรอกนะ ถ้าฉันจะทำ ฉันก็ต้องรอให้ถอนหมั้นกันก่อน ฉันรักศักดิ์ศรีของตัวเองมากพอจะไม่ทำอะไรอย่างนั้น งั้นก็ให้ผมไปด้วย ตามใจคุณ แต่บอกเอาไว้ก่อนนะคะว่า ที่บ้านสวนคุณยายไม่มีอะไรน่าสนใจ นอกจากต้นไม้ใบหญ้า ผับบาร์ไม่มี สาวๆสวยๆก็ไม่มีหรอกนะ เพราะที่สวนคุณยายสาวที่สุดก็40 อัพ ไม่เป็นไรนี่คุณ ไม่มีอะไรให้มอง ผมมองคุณก็ได้ คุณเองก็สวยน่ารัก น่ามองดีออก ธนากรหยอดคำหวาน ลงทุนขนาดนี้แล้ว ไม่สะเทินเขินอายหรือรู้สึกอะไรบ้างก็ให้รู้ไป บ้า พิณพิศขึ้นรถ รู้ดีว่าเขาชมไปอย่างนั้นเองแต่หน้ากลับแดงก่ำ เกือบจะเผลอยิ้ม ออกมาแต่ฝืนทำหน้าบึ้ง ธนากรขับรถไปเรื่อยๆ มีเธอคอยบอกทาง ตอนที่เลี้ยวเข้าซอยบ้านผ่านบ้านของเพลิงภพ เธอเผลอมองจนเหลียวหลัง ทำให้คนขับชักสงสัย มีอะไรคุณ เปล่า ฉันก็มองอะไรไปเรื่อยเปื่อย เลี้ยวซ้าย บ้านไม้หลังแรกนั่นแหละค่ะ ธนากรเลี้ยวตามที่เธอบอก เมื่อรถเข้าไปในเขตสวนดอกไม้คุณยาย ที่ติดป้ายเอาไว้เด่นร้า เขาก็เห็นว่าตลอดสองข้างทาง สวยไปด้วยกุหลาบทั้งสีแดงและสีชมพู รวมทั้งดอกไม้เมืองหนาวชนิดอื่นๆ ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมพิณพิศถึงร่ำร้องอยากจะมาที่นี่ สวนคุณยายของคุณสวยมาก แน่สิ แถวนี้ก็มีสวนของคุณยายนี่แหละ ที่สวยและใหญ่ที่สุด นี่หากเก็บค่าเข้าแล้วก็คงได้เงินจากนักท่องเที่ยวปีหนึ่งหลายหมื่น โชคดีของนักท่องเที่ยวที่ท่านไม่งกเหมือนคุณ ฉันทำธุรกิจเป็นนักธุรกิจค่ะ อะไรที่ทำแล้วได้เงิน ฉันก็คิดก็ทำทั้งนั้น ที่ดินคุณยายยังเหลือว่างอีกหลายแปลง ฉันตั้งใจว่าจะทำรีสอร์ทเล็กๆ ไม่เกิน10ห้อง เอาไว้เก็บค่าเช่ากินตอนแก่ พิณพิศบอกถึงความฝันของตัวเอง จนรถจอดสนิท ทำท่าจะลงจากรถ แต่ธนากรคว้าแขนเธอเอาไว้ก่อน คุณคิดจะทำรีสอร์ทที่นี่ ตอนแก่ ปรึกษาผมแล้วหรือ ทำไมต้องปรึกษา ยังไงเราก็ต้องถอนหมั้นกันอยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งฉันก็ยังไม่ได้คิดจะมาทำตอนนี้ ยังไงก็ต้องช่วยคุณพ่อทำงานที่บริษัทอยู่แล้ว ฉันก็ plan ชีวิตเอาไว้ตอนบั้นปลาย
ผมว่ากว่าจะถึงเวลานั้น คุณก็คงจะมีลูกกับผมเป็นขโยง กำปั้นเล็กถองมาเบาๆบนหน้าท้องของคนพูด เขาจึงรวบมือเธอมาแล้วจูบหนักๆ เห็นขนที่แขนเธอลุกชันก็หัวเราะเบาๆ ร่างกายคุณชอบ ผมรู้ ฉันแค่ตกใจ
งั้นผมจะถือโอกาสจูบบ่อยๆ คุณจะได้ชิน อีกครั้งที่ธนากร อาศัยทีเผลอจะหลดปากลงไปบนหลังมือของพิณพิศ หญิงสาวจึงใช้มือที่ว่างชกมาบนหน้าเขา แต่เพราะรู้ชั้นเชิงกันดีอยู่แล้ว เขาจึงเบี่ยงหลบออกไปได้ทัน ถ้าคิดจะชกว่าที่สามีตัวเอง ไปหัดชั้นเชิงมาให้ดีกว่านี้ก่อนนะครับคุณผู้หญิง อย่างน้อย ฉันก็เคยเตะผ่าหมากคุณได้หนหนึ่งแล้วกัน แน่นอนคุณผู้หญิง คุณเคยทำได้ แต่มันจะเป็นแค่ครั้งสุดท้ายและครั้งเดียว เพราะต่อไปคุณจะไม่กล้าทำรุนแรงกับมันเลย ชายหนุ่มบอกเป็นนัย ส่งผลให้คนฟังตาโต ร้อนซู่เหมือนใครเอาน้ำร้อนเข้ามาสาดเข้าใส่หน้า เพราะไม่ได้ไร้เดียงสาจนไม่รู้ว่าเขาหมายถึงอะไร พิณพิศสะบัดมือออกจากมือเขา ขยับปากเหมือนอยากจะด่าอะไรออกมา แต่ก็เปลี่ยนใจหันมาเปิดประตูรถลงมาแทน พอลงจากรถก็มีผู้หญิงร่างเอื้อนคนหนึ่งวิ่งมาหา พร้อมส่งเสียงดังลั่น คุณน้ำ โอ้ยมาแล้วหรือคะ คิดถึงจะแย่ น้ำก็คิดถึงป้านางค่ะ หญิงสาวกอดรัดร่างที่แทบจะกอดเอาไว้ไม่มิดแน่นๆ ให้สมกับความคิดถึง ยายล่ะคะ ลงครัวค่ะ ทำขนมจีนน้ำเงี้ยวไว้รอท่า มิน่าละตาซ้ายถึงได้คอมเมนต์จะได้กินของอร่อยนี่เอง หญิงสาวหัวเราะ แต่ต้องหยุดเมื่อแขกไม่ได้รับเชิญเดินเข้ามาขนาบข้าง คำนางเห็นก็ตาโต คู่หมั้นคุณน้ำ สวัสดีครับ ดีใจจังที่มีคนรู้จักผม นึกว่าคุณน้ำเธอจะหลบๆซ่อนๆ ไม่ยอมให้ใครรู้ว่ามีคู่หมั้นแล้วซะอีก คุณน้ำเธอไม่ได้บอกหรอกค่ะ ป้าดูในรูปงานหมั้นน่ะ โถ ไอเราหรือก็อุตส่าห์ดีใจ นึกว่าคุณเที่ยวไปบอกคนนั้นคนนี้ โดยเฉพาะสาวๆว่าผมเป็นคู่หมั้น ชายหนุ่มขยับหน้ามาใกล้ เฉียดแก้มเธอไปนิดเดียว พิณพิศจึงหันมาขึงตาใส่ อย่ามาทำรุ่มร่าม เดี๋ยวค่อยสวีทกันนะคะ ไปหาคุณยายก่อนบ่นคิดถึงคุณน้ำจนป้าขี้เกียจจะฟังแล้ว คำนางหัวเราะร่วน แล้วเดินตัวกระเพื่อมนำไปก่อน หญิงสาวจึงรีบตามเข้าไปในครัว มาถึงก็กอดรัดเอวผู้เป็นยายที่กำลังหันหลังอยู่เอาไว้แน่นๆ คิดถึงจัง หญิงสาวหอมแก้มเหี่ยวๆนั้นไปฟอดใหญ่ มาแล้วเลอะ อ้าวพ่อกรก็มา ดีดี บ้านจะได้ครึกครื้น ย่าเข้าครัวเอง กลัวจะไม่ถูกปาก ยายพองหันมาส่งยิ้มให้หลานสาว แลเลยมาถึงว่าที่หลานเขย นางแกจัดใส่ปิ่นโตเอาไปบ้านโน้นให้ด้วยนะ บ้านโน้น พิณพิศเลิกคิ้วขึ้นเมื่อเห็นคำนางจัดแจงตามคำสั่ง ก็บ้านพ่อภพนั่นแหละ เดี๋ยวนี้เข้ามาอยู่ที่บ้านแล้วนะ เห็นว่าไม่ค่อยสบาย แม่อบก็เลยไม่ให้ไปทำงานที่ไหน แม่อบเขาชอบขนมจีนน้ำเงี้ยว ก็เลยจะแบ่งเอาไปให้ จะไปเยี่ยมสักหน่อยไหมล่ะ ยายผ่องย้อนถามอย่างไม่คิดอะไร เพราะเห็นว่าเวลามันก็ล่วงผ่านมามากนักแล้ว และหลานสาวของนางเองก็มีคู่หมั้นคู่หมายแล้ว อีกหน่อยก็ต้องแต่งงานกัน แต่ใครบางคนนิ่วหน้า พ่อภพ หมายถึงแฟนเก่าคุณน้ำหรือครับคุณยาย ใช่ เลิกกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันได้ ไม่เห็นแปลก ไม่ว่าอะไรใช่ไหม ยายผ่องเอี้ยวตัวมามอง ชายหนุ่มจึงรีบส่ายหน้า ทั้งที่ในใจเดือดปุดๆ อยากจะรู้เหมือนกันว่าพิณพิศจะไปหรือเปล่า